สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำอาหารเย็นนะคะ จะทำ lamb curry นะคะ green curry lamb นะคะ ทำ เนื้อแกะ แกงเขียวหวานนะคะ ค่ะเราได้เป็นเนื้อ shoulder นะคะ ก็คือหัวไหล่เขานะคะ ค่ะแพ็คนี้ก็สิบดอลนะคะ ค่ะเราจะเอาไปล้างก่อนค่ะ แล้วก็มาหั่นนะคะ ค่ะนี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ เนื้อของเรานี่สดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นให้ชิ้นเล็กลงนะคะ เขาจะติดกระดูกนิดนึงค่ะ ก็ดีที่เราจะได้ น้ำกระดูกหวานๆเนาะ อันนี้คือลดราคาค่ะเพื่อนๆ ปกติก็สิบห้าดอลกว่าเนาะ ก็ลดราคาค่ะ ก็เหลือสิบดอล ส่วนอื่นๆที่เราดูแล้วอ่ะ มันก็แพงกว่าค่ะ ก็เลยตัดสินใจเอา เอาส่วนนี้แหละ มันก็โอเคเหมือนกันค่ะ มันก็ไม่หยาบมาก เพราะว่าเป็น ไงเป็นแกะตัวเล็กอะค่ะ อายุแค่ขวบนะคะ ขวบ ขวบกว่าเนาะ ขวบครึ่งเนี้ยเขาก็ส่งลงเข้าเข้าโรงงานแล้วนะคะ แกะ จะแกะหนุ่ม ยังเป็นหนุ่มอยู่อะค่ะ ก็ก็จะมีอ่าอะไรนะ เนื้อจะไม่เหนียวนะคะ มีดไม่คมไม่ต้องไป รับมีดนะ โอเค นี่ค่ะคุณผู้ชม เนื้อดีมากเลย สดด้วย เป็นส่วนหัวไหล่เขาค่ะ โอเค สิบดอลก็จัดว่าได้เยอะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหั่นตัวนี้นะคะ หั่นพริกนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้า เติมสีสันนะคะ ใส่แครอทด้วยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ก็คืออน้ำพริกเขียวหวานของเรานะคะ มีใบมะกรูดนะคะ พริกชี้ฟ้า น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ coconut milk นะคะ กะทิของเรานะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราตั้งหม้อหรือตั้งกระทะขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอากะทิลงไป นี่ประมาณนี้ก็พอค่ะ ตอนนี้นะคะ เราให้เขาร้อนกันนะคะ แล้วก็เอาเนื้อลงไปเคี่ยวนะคะ ค่ะ เราก็เอาตัวนี้ลงไปเคี่ยวนะคะ พริกแกงเขียวหวานของเรา ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยเนื้อเลยค่ะ แล้วกลับด้านเขานะคะ ค่ะเราก็ทำชิ้นใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะเราชอบชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำก็แล้วแต่เลยนะคะ จะสไลด์ให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราจะใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ก็จะได้มีความหอมดับคาวนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักพักนะคะ แล้วก็ให้เขาเคี่ยวลงไปก่อนนะคะ เราถึงจะปรุงอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะปรุงนะคะ ใส่ลงไปน้ำปลานะคะ กะเอานะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตาลทรายขาวนะคะ เราจะเติมกะทิลงไปอีกค่ะ เสร็จแล้วแครอทนะคะ เสร็จแล้วก็พริกค่ะ ค่ะเราก็จะปิดฝานะคะ ต้มไปประมาณ สิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนื้อแกะของเราก็สุกแล้วนะคะ ค่ะมีความนิ่มแล้วนะคะ ค่ะเราจะมาชิมรสชาติดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อส่วน ส่วนไหล่ของของเขานะคะ ก็ค่อนข้างนิ่มนะคะค่ะถ้าเป็นสะโพกก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมนะคะลองไปซื้อมาทำดูค่ะ เนื้อแกะแกงเขียวหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผักอย่างอื่นก็ใส่ลงไปมะเขือหรือว่าเป็นใบโหระพานะคะของเรานี่ไม่มีเราก็ใส่แค่นี้ละค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย